ในการเลี้ยงลูกเล่นกับลูกมีกิจกรรมอะไรบ้างที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรทำกับลูกเพราะจะทำให้เกิดอันตราย สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ ในคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ไม่มีประสบการณ์การเลี้ยงลูกนะคะ บ่อยครั้งค่ะก็อาจเกิดความสงสัยค่ะ ว่าเราจะควรเล่นกับลูกนะคะ หรือว่าเลี้ยงลูกอย่างไรนะคะ ไม่ให้ลูกเกิดอันตรายค่ะ ในคลิปนี้ค่ะพี่กัลจะมาบอกถึง หก กิจกรรมค่ะ ที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรทำกับลูกค่ะ ก่อนรับฟังค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ สำหรับกิจกรรมที่คุณพ่อคุณแม่ห้ามทำหรือเล่นกับลูกนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ กิจกรรมแรกค่ะ จับลูกนั่งตักเวลาขับรถค่ะ เราก็จะเห็นบ่อยนะคะ ที่คุณพ่อนะคะ ชอบเอาลูกนั่งตักเวลาขับรถค่ะ ซึ่งนะคะวิธีการที่จับลูกนั่งตักเวลาขับรถนี้ นอกจากจะทำให้คุณพ่อไม่มีสมาธิหรือว่าไม่สามารถควบคุมรถได้ดีแล้วนะคะ หากเกิดอุบัติเหตุค่ะ ลูกน้อยของเรานะคะ ที่นั่งตักอยู่ค่ะ ก็อาจจะพุ่งตัวนะคะ ผ่านกระจกออกไปหน้ารถนะคะทำให้เกิดอันตรายที่รุนแรงขึ้นค่ะและถุงลมนิรภัยอาจจะระเบิดกระแทกตัวทารกได้ค่ะ กรรมที่สองค่ะ จับลูกยกสูงแล้วก็เขย่าตัวแรงๆค่ะ กิจกรรมนี้ก็เห็นบ่อยค่ะ บางครั้งนะคะ ลูกก็เหมือนจะชอบนะคะ หัวเราะเอิกอัก แต่คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมคะ ในวัยเด็กนะคะ กล้ามเนื้อและคอของลูกยังไม่แข็งแรงค่ะ การจับลูกยกขึ้นสูงและเขย่าตัวนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องเลือดคั่งในสมองค่ะ หรือว่า Baby Shark Syndrome ได้ค่ะ กรรมที่สามค่ะ จับลูกห้อยหัวลงมานะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะก็อาจจะทำให้ลูกนะคะ เกิดอุบัติเหตุพลัดตกจากมือคุณพ่อแล้วก็ศีรษะกระแทกลงพื้นค่ะ กิจกรรมที่สี่ค่ะ ทิ้งลูกไว้ในอ่างอาบน้ำนานๆค่ะ บางครั้งนะคะ เมื่อลูกเริ่มโตหน่อยนะคะ หรือว่านั่งเล่นได้บางคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็อาจจะทิ้งให้ลูกนั่งเล่นอยู่ในกระมังอาบน้ำค่ะ แต่นะคะจริงๆแล้วนะคะ การทิ้งลูกไว้นานๆในกระมังอ่างอาบน้ำนั้น อาจจะทำให้ลูกเกิดอุบัติเหตุพลัดจมน้ำได้ และอาจจะทำให้ลูกเป็นไข้ไม่สบายได้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ให้เล่นได้บ้าง โดยที่คุณพ่อคุณแม่นั่งเฝ้าค่ะ แต่ไม่ควรนานเกิน สิบ นาทีค่ะ กิจกรรมที่ห้าค่ะ เผลอนอนหลับสนิทนะคะ ข้างตัวลูกน้อยค่ะ ซึ่งการที่เราเผลอนอนหลับสนิทข้างตัวลูกน้อยนะคะ อาจจะทำให้เรา เผลอไปทับลูกค่ะ จนทำให้ลูกเสียชีวิตได้นั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วในคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ ส่วนใหญ่เวลาที่เราเข้าเต้าเสร็จแล้ว แล้วเผลอหลับไปนะคะ พี่กัลมักจะบอกให้คุณแม่นะคะ บอกกับคุณพ่อหรือว่าคนที่อยู่ด้วยค่ะว่าให้มาขยับตัวลูกออกห่างๆตัวคุณแม่ค่ะ ให้คุณพ่อนะคะ เดินเวียนมาดูค่ะ ถ้าหลับทั้งแม่และลูกนะคะ ให้จับลูกแยกออกไปสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้คุณแม่มาทับค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ บางครั้งค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะที่จะนอนกับลูกหรือว่าเลี้ยงลูกนะคะ บางครั้งถ้าเราดื่มแอลกอฮอล์หรือว่ากินยาลดน้ำมูก หรือว่ายาที่ทำให้เราง่วงนอนหรือว่าหลับสนิทนั้นก็อาจจะทำให้เกิดเผลอไปทับลูกได้ค่ะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ กิจกรรมที่หกค่ะ ทิ้งลูกไว้ในรถค่ะ พี่กันเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งลูกไว้นะคะ แต่ว่าอาจจะคิดว่าลงไปซื้อของแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวมาค่ะ บางครั้งที่เราลงไปทำธุระค่ะ เราอาจจะลืมไปเลยนะคะว่าลูกอยู่ในรถค่ะ เผลอช้อปปิ้งนานหรือว่าเผลอพูดคุยกับคนรู้จักนานเกินไปค่ะ ก็อาจจะทำให้ลูกขาดออกซิเจนได้ค่ะ อันนี้นะคะ ไม่ควรไว้วางใจทิ้งลูกไว้ในรถค่ะ ก็จบลงแล้วค่ะสำหรับคลิปสั้นๆนะคะ กับ หก กิจกรรมค่ะ ที่ไม่ควรทำกับลูกน้อยค่ะ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กันนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณน้ำยาล้างผักและผลไม้ละมุนเบบี้ค่ะ ที่สนับสนุนการจัดทำคลิปในครั้งนี้ค่ะ นี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ